สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟกันนะครับ ขั้นแรกแกะน็อตเลยครับ พอแกะน็อตทุกตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แกะ ฝานี่ออกเลยนะครับ ก็ พลิกมันนะครับ แกะน็อต ที่อยู่ฐานหลังนะครับ พอแกะฝานี่ออกมานะครับเราก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทำการ แกะออกเลยนะครับ เราจะถอด สายไฟนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ก็เราเอาแบตที่ว่าซื้อไว้และเตรียมไว้นะครับ เสียบไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ ใส่ลงไปนะครับ ให้มันเดิมนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย เราก็ปิดฝาครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากบริษัท nine com นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาหรือต้องการติดต่อสอบถาม ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด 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 หากดูและชอบใจชอบใจ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ